ข่ผำหรือว่าไข่น้ำก็ถือว่าเป็นสุดยอดโปรตีนที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอาหารระดับโลกซุปเปอร์ฟู้ดกรีนคาเวียร์มีโภชนาการสูงอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆสารอาหารที่ครบถ้วนมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายกำลังได้รับความสนใจเพื่อนๆที่อยากเลี้ยงวันนี้ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่มีน้ำหมักขี้วัวแต่อยากเลี้ยงวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะมาแนะนำวิธีการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบง่ายๆนะครับ จะมีข้าวสารนะครับข้าวสารเราจะใช้เป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวก็จะมี คาร์โบไฮเดรตสูงแล้วก็จะมีโปรตีนมีน้ำตาลอยู่ในตัวน้ำเปล่าเราใช้1ลิตรนะครับเป็นน้ำดื่มนะครับขนาด1ลิตรก็มีกะปินะครับวัตถุดิบหลักๆก็จะมี ข้าวสารเหนียวนะครับกะปิแล้วก็น้ำเปล่านะครับการทำแล้วก็สามารถทำใช้แบบง่ายๆนะครับทำแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับเทข้าวลงไปนะครับตามด้วย น้ำ1ลิตรนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับเพื่อนๆสามารถทำใช้ได้แบบง่ายๆนะครับ เทน้ำลงไปแล้วก็ขยำขยำจะถือว่าเนี่ยกำขยำขยำ กำแรงๆเลยนะครับเป็นการนวดมือไปด้วยนะครับขยำขยำขยำ เนี่ยมีทั้งคาร์โบไฮเดรตนะครับ ทั้งเกลือแร่แร่ธาตุอะไรต่างๆอยู่ในน้ำซาวข้าวนะครับเป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ ขยำขยำดูน้ำ โอ้เริ่มเหมือนน้ำนมแล้วหอมมากนะครับเนี่ยเป็นสูตรเร่งด่วนใช้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่ขวดไว้นะครับ ใช้ ขวดน้ำอัดลมนะครับเพราะว่าจะทนแรงดันได้นะครับเทกรอบบรรจุขวดไว้ก่อนนะครับ สูตรเร่งด่วนของเราใช้แบบง่ายๆนะครับเสร็จแล้วก็ใช้กะปิ1ช้อนนะครับก็จะปั้นเลยนะครับยัดเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับสูตรก็มีแค่นี้นะครับน้ำซาวข้าวกับกะปินะครับในกะปิก็มีไคโตซานมีสารอาหารที่พืชต้องการหลายอย่างนะครับสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับเป็นสูตรเร่งโตนะครับ ทำให้ใบเขียวนะครับ สูตรเร่งด่วนง่ายๆแบบนี้นะครับใครๆก็ทำได้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปหาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ต้องไปหมักขี้วัวนะครับแล้วก็สะอาดถูกหลักอนามัยด้วยนะครับ เทไป1เป๊กเหมือนกันนะครับต่อน้ำ10 ลิตรหรือว่าครึ่งกะละมังของเรานะครับสูตรเร่งด่วนแบบนี้แบบง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้ใส่ไข่ผำลงไป2ช้อนคนให้เข้ากันแบบนี้นะครับก็สามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการสูตรเร่งด่วนทำใช้ได้ง่ายนะครับไข่ผำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สามารถสร้างรายได้ในระยะสั้นก็คือใช้เวลาเพียง15วันก็สามารถนำไปจำหน่ายหรือว่าบริโภคได้แล้วนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับขอบคุณครับ